โมโหว่าซั่นโมโห โมโห โมโหว่าซั่นว่า มาหาเลาะเบิ่ง ผลไม้เด้อพี่น้องเด้อว่าซั่นว่า เห็นบ่มีแต่ดอกสวยๆเด้อจ้ะมีแต่ดอกสวยๆนะจ๊ะว่าซั่นว่า เห็นบ่ งามบ่พี่น้องเห็นงามบ่นี่ งามบ่นี่ งามบ่ แม่ผึ้งนะจ๊ะแม่ผึ้งว่าซั่นโอ้ยตัวนี้ล่ะจ้ะตอดปากดีว่าไส มาดามโกมไปไสโอ้เลิกงานจ้ะมาดามโกมจ้ามาเลิกงานจ้ะเลิกงาน เลิกงานก็เลยอันสิแวะขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์จักหน่อยหนึ่งไปหาอันเก็บอันนั้นแหม เก็บอัน หมากอันอันนี้แหม อุ้ยตายหล่น อุ๊บอุ้ยตายนี่นะเก็บอันนี้นะ หมากอันนี้นะ สิเอาไปตำส้ม หมากอัน มาดอกมันมีแต่ดอกงามๆเห็นบ่ เห็นนะ อืม เจ้ามาซอบบ่เออข้อยเลิกงาน ข้อยเลิกงานพอดีมื้อนี้คุณยายบ่ว่าบ่ได้ไปกินข้าวเด้อบ่ได้กินข้าวว่าซั่นว่า ข้อยก็สิขึ้นไลฟ์จักหน่อยหนึ่งว่าซั่นว่า หาขึ้นไลฟ์ โอ๊ยบ่ขึ้นไลฟ์ได้จั่งใด เก็บได้ตั้งเก้าสิบเก้าเหรียญว่าซั่นเบิดพี่น้องหักของข้อยไปตั้งสิบเหรียญ มื้อเช้าน่ะข้อยตีตื่นขึ้นมาว่าซั่นว่า โอ๊ยพี่น้อง อืม เห็นบ่สวยๆว่าซั่นว่า มาหากระโปรงว่าซั่นสวยๆว่าซั่นว่า เห็นบ่มันมันมันมีแต่สวยๆเด้อแม่น้องแฝดเด้อมีแต่สวยๆ ดอกไม้ช่วงนี้น่ะสวยอยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยก็เบิดแล้ว โอ๊ย ข้อยก็ได้มาสามสี่ตัวข้อยไปในปารีสมื้อนั้น ตัวละเอ่อ ตัวละอั่นสิบกว่าเอามาตัดซะโตตั้งยี่สิบห้าซื้อกันได้ตั้งสองตัวเอ้ยพี่น้องเอ้ยจักรข้อยมันเสีย จักรมันเสียข้อยก็เลยอั่น เนาะ เอาสิแคปว่าซั่นว่า เอาสิแคป แคปมันงาม มันก็มีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องเด้อเห็นดอกไม้น่ะบ่ได้เด้ดอกไม้มีแต่ดอกสวยๆนะ เราสิไปแคปตรงใดล่ะหาเบิ่งกล้องมันก่อนเด้อ มีแต่แชร์ คอยช่วยเหลือว่าซั้นบ่แม่น จักมันแคปอยู่หม้องใดว่าซั้นว่า อึบ มันบ่เห็น แม่น้องแฝดเนาะ ไปหาหม้องแคปหม้องใดล่ะ มันคือบ่เห็นแหม บันทึกวิดีโอว่าซั้นว่า ไฮไลต์ว่าซั้น โอ้ หาก็พาพี่น้องย่างไปเนาะพี่น้องเนาะได้เวลานะนะ อ่าเวลาว่าซั้นว่า ได้เวลาเห็นมีแต่ดอกสวยๆเด้อแม่น้องแฝด มีแต่ดอกสวยๆนะจ๊ะว่าซั้นว่า สิพาย่าง เอานิ้วมือ ลูดหน้าจอว่าซั้นว่าโอ๊ย ปานว่าผู้เฒ่า ว่ามีเจ็ดสี ลูดหน้าจอว่าซั้น โอ้ยจัก ลองทำว่าซั้นว่า เดี๋ยว บ่เป็นหยังค่อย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 เฮ็ดไป อั่นผู้เฒ่าสิพาตกเวทีเด้อว่าซั้นว่า เห็นบ่ โอ๊ยใบสะระแหน่แหมแม่น้องแฝดใบสะระแหน่ข้อยแหมสวนข้อยป๊าดฮ้อยเขามาเก็บเอาไปหม่นอุ้ยปุ้ยว่าซั้นว่าโอ๊ยหนักกว่าเก่าเด้อแม่น้องแฝดเด้อ ใบสะระแหน่ข้อยหม่นอุ้ยปุ้ยว่าซั้นว่าเดี๋ยวข้อยสิไปหาจั่งใดวะ เดี๋ยวข้อยก็สิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเด้อเดี๋ยวนะเอานิ้วมือลูดหน้าจอเอา อ่ะลูดเอาลูดเอามันคือบ่ไปมันบ่ขึ้น มีแต่อัน <laughs> เดี๋ยว <laughs> บอกว่าเออเหม็น